สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับกับรายการของพวกเราข่าวหูชิงช้าเลยนะครับผม ก็วันนี้นะครับมาเกาะติดประเด็นล่าสุดที่เกิดขึ้นกันเมื่อปีที่แล้วกันนะครับ กับบริษัทชั้นนำด้านไอทีของโลกอย่าง Nvidia Blackwell ชิป AI รุ่นใหม่ของ Nvidia พบปัญหาร้อนจัดในเซิร์ฟเวอร์ อาจกระทบการวางระบบศูนย์ข้อมูล
สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า ชิป Blackwell ซึ่งเป็น AI รุ่นใหม่ของ Nvidia ที่เคยเผชิญกับปัญหาความล่าช้าในการวางจำหน่ายมาก่อนหน้านี้ ต้องประสบกับปัญหาใหม่อีกครั้งหลังพบว่ามีปัญหาด้านความร้อนสูง ซึ่งเกี่ยวข้องกับเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้ทำงานร่วมกัน จากปัญหาดังกล่าวส่งผลให้ลูกค้าบางรายเกิดความวิตกกังวลว่าจะไม่มีเวลามากเพียงพอในการเตรียมศูนย์ข้อมูลใหม่ให้พร้อมใช้งาน ตามรายงานระบุว่า ชิปกราฟิก Blackwell จะเกิดความร้อนสูงเกินไปเมื่อเชื่อมต่อกับชั้นวางเซิร์ฟเวอร์ที่ออกแบบให้รองรับชิปได้สูงสุด 72 ตัว
ตามคำบอกเล่าของพนักงาน Nvidia ที่ทำงานเกี่ยวกับปัญหานี้ ระบุว่า บริษัท Nvidia ได้ร้องขอให้ซัพพลายเออร์รายต่างๆ เปลี่ยนการออกแบบตู้แร็กมาแล้วหลายครั้ง เพื่อแก้ไขปัญหาความร้อนที่สูงเกินไป รวมถึงลูกค้าและซัพพลายเออร์ที่ทราบเกี่ยวกับปัญหานี้ โดยโฆษกของบริษัทกล่าวในแถลงการณ์ต่อสำนักข่าวรอยเตอร์ว่า Nvidia กำลังทำงานร่วมกับผู้ให้บริการคลาวด์ชั้นนำในฐานะส่วนหนึ่งของทีมวิศวกรรมและกระบวนการของเรา การปรับปรุงทางวิศวกรรมนั้นถือเป็นเรื่องปกติและคาดว่าการแก้ไขปัญหาจะเกิดขึ้น ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา Nvidia ได้เปิดตัวชิป Blackwell เป็นครั้งแรก และก่อนหน้านี้เคยระบุว่าจะสามารถจัดส่งได้ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ก่อนที่จะประสบปัญหาด้านความล่าช้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อลูกค้ารายใหญ่หลายราย เช่น Meta Platform Alphabet และ Microsoft ครับ
ทั้งนี้นะครับ ชิป Blackwell ของ Nvidia ใช้ซิลิโคน 2 แผ่น ที่มีขนาดเท่ากับผลิตภัณฑ์รุ่นก่อนหน้าของบริษัท และรวมเข้าด้วยกันเป็นส่วนประกอบเดียว ซึ่งสามารถทำความเร็วได้มากถึง 30 เท่ากันเลยนะครับสำหรับการใช้งานในด้านต่างๆนะครับ เช่น การตอบสนองต่อแชทบอท ซึ่งจากที่กล่าวมานะครับ หากไม่สามารถเตรียมศูนย์ข้อมูลใหม่ ให้พร้อมใช้งานได้ทันเวลานะครับ อาจจะเกิดผลกระทบดังนี้ อย่างที่หนึ่งก็คือ เกิดการหยุดชะงักของการบริการ ระบบหรือแอปพลิเคชันที่พึ่งพาศูนย์ข้อมูลอาจล่ม หรือไม่สามารถให้บริการได้ชั่วขณะหนึ่ง ผลกระทบด้านที่2นะครับก็คือการสูญเสียความน่าเชื่อถือของทางบริษัท อันดับที่ 3 ส่งผลกระทบต่อกำไรของบริษัทมหาศาลเลยครับ